และที่สำคัญก็คือเราต้องรอหลวงพ่อตอบแต่หลวงพ่อยังไม่ตอบมันก็เลยไม่รู้ว่าและจริงๆเนี่ยความจริงคืออะไร อันนี้มีคนดูถามอ่ะลองเอาโพสต์อาจารย์ติงขึ้นมาหน่อยสิเนี่ยฮะ แล้วผมจะรู้ไหมว่าใครหนี อ่า อาจารย์เพิ่งโพสต์ไปหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะ แล้วเรื่องตรวจสอบเนี่ยอันนี้อันนี้เล่าสู่กันฟังนะเออเอาแค่สั้นๆแล้วเดี๋ยวให้ทุกท่านแยกย้ายไปนอนไม่มีอะไรฮะแค่ทดสอบเสียงอ่ากับไมค์ใหม่ <laughs> ดูดูว่ามันสามารถฟังแล้วชัดไหมเนี่ยนะฮะ นี่ยังไม่นับรวมคนอื่นอีกนะวันนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูในรายการเนี่ยข้อมูลที่เราไปได้มาอีกอันหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมาก ก็คือบัญชีที่ถูกเปิด คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม วันนี้มีบัญชีที่ถูกเปิดขึ้นมาอีกที่เราไปตรวจสอบเจอก็คือบัญชีเรื่องสังฆทาน แล้วปรากฏว่าใช้ชื่อวัดวัดหนึ่งพอวันนี้ทีมข่าวเข้าไปตรวจสอบที่วัดวัดนั้นว่า อนุญาตให้ทางกลุ่มพุทธสถานของหลวงพ่ออลงกต เอาชื่อวัดไปเปิดบัญชีเพื่อทำบุญสังฆทานอย่างนั้นหรือเปล่าปรากฏว่า วัดก็ไม่รู้มาก่อนนะฮะว่าอยู่ๆคุณผู้ชมฮะจะมีการเอาชื่อวัดไปเปิดบัญชีอีก คือตอนนี้มันก็เลยมีคำถามกลับไปที่ด้วยความเคารพจริงถึงหลวงพ่อนั่นแหละว่าเอ๊ะ ก่อนหน้านี้ก็บีคนหนึ่งถูกป่ะและล่าสุดดันมาเจอเรื่องนี้อีกเรื่องนึงอีก เป็นเรื่องเกี่ยวกับบัญชีสังฆทานวัดที่ถูกระบุในชื่อเนี้ยก็คือวัดหินปักทุ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ปรากฏว่าหินปักทุ่งเขาก็ไม่รู้อีกว่าเอ้าเอาชื่อวัดเขาไปเพื่อไปเปิดบัญชีแต่อันนี้ก็ต้องแฟร์ถูกไหมว่า หลวงพ่อ กับวัดพระบาทน้ำพุรู้เรื่องนี้หรือเปล่า เพราะเอาจริงๆเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี้ย ของสังฆทานเนี่ยคุณผู้ชมฮะถูกเอาไปให้อีกวัดหนึ่งอีก ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับตามโปสเตอร์ในการระดมทุนบริจาค ซึ่งอันนี้ก็เดานะถ้าตำรวจตรวจสอบ ผิดไหมล่ะ ผิดหรือเปล่า แล้วสมมติคนบริจาคเข้ามาบัญชีเนี้ยวัตถุประสงค์เขาอาจจะอยากให้วัดหินปักทุ่งแต่วัดหินปักทุ่งก็ไม่รู้มาก่อนว่าเอาชื่อวัดไปโปรโมท ขณะที่ของสังฆทานก็ดันไปให้อีกวัดหนึ่งอีก แล้วเจ้าของบัญชีใครอ่ะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอดูไม่ได้บอกเขาผิดนะ เผื่อว่าเจ้าของบัญชีที่คิดริเริ่มโครงการเนี้ย คือถ้าท่านบริสุทธิ์ใจท่านชี้แจงได้ผมว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยนักข่าวก็ต้องตามเพราะก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมกรณี บี เกิดขึ้นแล้วกรณีแบบเนี้ยก็ยังมีขึ้นมาอีก นี่ยังมีบางเรื่องนะอันนี้กระซิบที่ยังไม่ได้เล่าออกอากาศเลย บัญชีบางบัญชีทำคล้ายๆกับคุณบีเลยแต่ไม่ได้บอกเขาผิดนะ ก็คือเพื่อวัดพระบาทน้ำพุแล้วเวลาโปรโมทก็เหมือนกับโปรโมทแค่เนี้ย แต่เวลากดโอนปึ้งเข้าไปมันดันกลายว่า มีชื่อผู้หญิงขึ้นมาอีก แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตแต่ไม่ต้องให้ขึ้นดูภาพหรอกไม่ต้องขึ้นดูภาพอันนี้เล่าสู่กันฟัง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ที่ทีมข่าวไปดู มันก็น่าสนใจอีกเพราะมันกลายว่าผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมฮะ เขา ก็คุยกับพวกเราเหมือนกัน และเขาก็กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเราพยายามถามว่าคุณน่ะรู้จักกับหมอบีหรือเปล่า รู้สึกว่าคำตอบของเขาเนี่ยคือเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้จัก ถึงรู้จักก็ไม่ได้สนิทกับบี แต่อันนี้เล่าแบบแย้มๆนะเออไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะเพราะตำรวจยังไงก็ต้องไปหาเขา มันมีข้อมูลน่าสนใจก็คือว่าผู้หญิงคนนี้ที่เปิดบัญชีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่า เห็นว่าเธอทำธุรกิจ เกี่ยวกับร้านขายของชำ แล้วร้านขายของชำของเธอคนนี้ ก็ขายของค่อนข้างที่จะถูกกว่าร้านทั่วไป เล่าแค่นี้พอแล้ว ไม่เล่าเยอะ มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้เปิดบัญชีรับบริจาคแล้วก็มีร้านขายของชำอีกคำถามคือขายของแล้วของถูกกว่าชาวบ้านอีกเอ๊ะไปรับของมาจากไหน อันนี้ไม่ได้ว่าเขานะเพราะ เราพยายามจะคุยกับเขาแต่หลังๆเนี่ยเข้าใจว่าเขาจะไม่คุยเลย เขาจะไม่คุยเลย มีคนบอกว่าค้างอ่ะ ค้างเหรอครับ มีคนบอกว่าค้าง ค้างอ่ะ ค้างไหม ไม่ค้าง แต่ผมมาค้างคาคืนนี้ อาจารย์ตฤณหนี อาจารย์จตุรงค์นอนยัง นอนยัง อาจารย์จตุรงค์ดูอยู่ป่ะอาจารย์นอนยัง เออ ที่บอกว่าสแกนได้ใช่ป่ะเออเออเดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวลองเลย ไม่รู้ไม่รู้ว่าหนีคืออะไรอันนี้ต้องบอกก่อนนะคือกำลังเล่าเรื่องหลวงพ่อแล้วไม่ได้บอกว่าหลวงพ่อผิดนะ แล้ววันนี้ทุกคนก็รอว่าเรื่องประวัติการศึกษาต้องบอกก่อนนะมีบางคนบอกเฮ้ยผมกับทีมข่าวไปตรวจสอบไม่ใช่นะคือเรื่องนี้มาถูกตรวจสอบโดยสังคมตั้งคำถามแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเองก็ไปได้คุยกับอาจารย์ออส คุณผู้ชมคงดูนะอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์และอาจารย์ออสท่านเรียนอยู่ที่เกษตรและท่านรู้สึกเป็นผู้ช่วยอธิการเนี่ยผมจำตำแหน่งอาจารย์ออสแม่นๆไม่ได้ละแล้วท่านก็เลยไปตรวจสอบปรากฏว่าชื่อของหลวงพ่อเนี่ยมีสองชื่อถ้าใครได้ติดตาม ปรากฏมันก็ไม่ได้ขึ้น ซึ่งทั้งหมดถ้าหลวงพ่อมีชื่ออื่นอีกเดี๋ยวต้องรอหลวงพ่อชี้แจงหลวงพ่ออาจจะมีชื่ออื่นอีกชื่อที่สามหรือเปล่าอ่ะอันนี้เราก็ต้องรอชี้แจงแล้วก็บังเอิญอีกอาจารย์ออสก็มีเพื่อนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่วัดพระบาทน้ำพุบอกประวัติหลวงพ่อว่าเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ที่ออสเตรเลียอาจารย์ออสก็กลับไปเช็คอีกปรากฏว่าพอไปเช็คเพื่อนอาจารย์ออสก็บอกว่าเอ๊ะก็ยังไม่เจอชื่อ แต่ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะว่าท่านไม่ได้เรียนหรืออะไรยังไงคำถามคือหรือหลวงพ่อมีชื่ออื่นอีกทั้งหมดเนี้ย ก็ต้องรอหลวงพ่อชี้แจงเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นงานบุญใหญ่ซึ่งผมเชื่อว่านักข่าวทุกคนไปรออยู่แล้วก็ต้องรอดูว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยจะอธิบายหรือชี้แจงอะไรยังไงไหมเนี่ยนะฮะ แล้ว อันนี้เล่าสู่กันฟังอ่ะเนาะคือย้ำนะย้ำนะย้ำนะเผื่อใครไปตัดต้องบอกก่อนนะไม่ได้ว่าหลวงพ่อท่านผิดนะ ไม่ต้องรอนักข่าวครับตอนนี้ คนดูที่บอกรอนักข่าวไม่ต้องรอฮะเพราะอะไรวะ ตำรวจ ไปก่อนนักข่าวแล้วครับ <laughs> ตำรวจไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นบัญชีบริจาคของท่านอื่นๆซึ่งอาจจะหวังดีตามที่บีเขาบอกนะว่าเอ้ยเขาเอามาแล้วก็อยากให้หลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือคนสนิทบีผมเชื่อว่าเดี๋ยวยังไงตำรวจก็ต้องไปหา อันนี้เล่าสู่กันฟังไม่ได้บอกเขาผิดนะ ยังไงตำรวจก็ต้องไปหา ก็เรื่องรถคุณบีเขาไม่ตอบนี่มีคนถามเรื่องรถ แต่ผมเดานะ ตำรวจเขาคงรู้แล้วแหละว่าการซื้อซื้อยังไง เอาจริงตำรวจอะคุณผู้ชมฮะ เขาไม่โง่หรอกครับอันนี้บอกเลยเขาไม่โง่หรอกฮะแล้วเรื่องนี้ผมยึดจากอาจารย์ติน ตำรวจทำมาประมาณเกือบหกเดือนนั่นก็คือครึ่งปีแล้ว ต่อให้วันนี้จะลบจะแก้ไขจะฉีกทิ้งอะไรไปก็ตาม สายไปหมดแล้วตอนนี้ ทุกอย่างรอแต่ละคนพูดและผมเชื่อว่าถ้ามันเป็นความจริงตามที่เขาพูดคุณบีพูดความจริงตามที่เขายืนยันอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ต้องไปพิสูจน์กันตามกระบวนการทางกฎหมายหลวงพ่อท่านก็อาจยังพูดไม่หมดเพราะอีกมุมหนึ่งถ้าคิดในแง่ดีท่านอาจจะเมตตาอ่ะใครอยากจะไปเปิดบัญชีท่านก็ให้แต่คำถามคือใช่ทุกคนไหมที่จะสามารถไปขอเปิดบัญชีแล้วหลวงพ่อให้ ทำไมเป็นแค่บีและทำไมคนสนิทบีก็ทำทำแบบคล้ายๆบีอีก มันเป็นคำถามแต่ไม่ปักปำกัน อยู่ไหนแล้วเอ่ย อ๋อ เอาขึ้นคำว่าหนีให้ดูหน่อยดิขึ้นคำว่าหนีให้ดูหน่อย คืนนี้สวัสดีนะครับ สามพัน กว่าท่านอันนี้สวัสดีนะครับยังไม่มีอันนี้แค่แค่ทดสอบใหม่แค่ทดสอบใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานัทณัฐวุฒิอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเอาณัฐวุฒิมานั่งคุยด้วยอันเดี๋ยวณัฐวุฒิมาหน่อยเพราะณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนไปตามเรื่อง เปิดบัญชีแล้วใส่ชื่อวัด แล้วปรากฏวัดเขาไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าเอ๊ะทำไม คือท่านเข้าใจใช่ไหมพอเกิดประเด็น B แล้วมีสีกาอีกคนหนึ่งอีกที่ก็เปิดบัญชีแบบนี้เวลาโปรโมทเนี่ยใส่แค่ครึ่งหนึ่งแต่เวลากดโอนนั้นเจอชื่อผู้หญิงแล้วปรากฏว่าพอมาเรื่องกรณีวัดที่จะทำสังฆทาน มันก็มาแบบนี้อีก ผมเป็นคนทำบุญนะแล้ววันนี้มีคุณลุงคุณป้าที่วัดพระบาทน้ำพุเขาก็บอกว่าพุทธเนี่ยเหมือนกับไปฟาดหลวงพ่อยืนยันนะถ้าเผื่อลุงป้ายังดูไลฟ์สดอยู่นะ สามพัน กว่าคน ไม่เคยทุกอย่างเราคุยกันตามความเป็นจริงไปย้อนดูทุกเทปถึงได้บอกว่าผมไม่ได้บอกว่าใครผิดและที่สำคัญก็คือเราต้องรอหลวงพ่อตอบแต่หลวงพ่อยังไม่ตอบมันก็เลยไม่รู้ว่าและจริงๆเนี่ยความจริงคืออะไร นี่ยังไม่นับรวมนะแหมเกินไปเยอะแล้วเนาะ สามพัน กว่าคน คือจริงๆเนี่ย เจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาคุยกับเราแล้วนะเดี๋ยวว่างๆจะเล่าให้ฟัง เจ้าของโรงแรมเนี่ยที่ทุกคนกำลังสงสัยอะไรกันเนี่ยนะฮะ